ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับแน่นอนว่าส่งแรงสั่นสะเทือนไปทุกๆ sector เลยของระบบเศรษฐกิจ แต่ว่า sector ที่ถือได้ว่าหนักหนาสาหัส1 sector ก็คือผู้ประกอบการขนาดกลางและก็ขนาดย่อมหรือว่า SME นั่นเองนะครับประเด็นดังต่อไปนี้ครับณเวลานี้โลกดูเหมือนกับว่าจะค่อนข้างฟื้นตัวแล้ว แต่ปัญหาคือเราจะมีกำลังอะไรในการเสริมให้บรรดา SME เหล่านี้ ซึ่งที่ผ่านมาเจอกับความยากลำบากมาโดยตลอดนั้น สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ แล้ววันนี้ครับเราจะได้มีโอกาสนะครับพูดคุยกับท่าน MD นะครับของบสยนะครับหรือว่าบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม ท่านสิทธิกรดิเรกสุนทรครับสวัสดีครับ MD ครับ
สวัสดีครับดรวิทย์ครับ
แรกทีเดียวเลยนะครับ ต้องบอกว่าท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้เลยต้องถามนะครับว่า
ครับ
แนวทางในการขับเคลื่อนครับของทางบสยในบริบทเศรษฐกิจแบบนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
แนวทางในการขับเคลื่อนบสยในบริบทใหม่ที่เรียกว่า Next Normal นะครับ ผมเรียนว่าโจทย์ของบสยเนี่ย segment กับ target เนี่ยชัดเจนนะ segment เนี่ยที่เรารับผิดชอบดูแลเนี่ยเป็นกลุ่มผู้ประกอบการ SME ทุกกลุ่มพ่อค้าแม่ขายกลุ่มเปราะบางนะครับแล้วก็กลุ่มที่ว่าอาชีพอิสระนะหรือ SME ออนไลน์นะ target ก็ชัดเจนเป็นกลุ่มที่เขามีปัญหาเรื่องการเข้าไปขอสินเชื่อกับสถาบันการเงิน ต้องการหลักประกันนะครับแล้วก็ใช้หนังสือค้ำประกันของบสยเนี่ยเป็นส่วนเติมเต็มผมคิดว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย SME เนี่ยรับผลกระทบนะเรื่องของพิษเศรษฐกิจนะจากสถานการณ์โควิดดังนั้นเองเนี่ยบสยเองจำเป็นนะครับที่จะต้องปรับเปลี่ยน positioning เนี่ยเพื่อเป็นที่พึ่งให้กับ SME ไม่ให้เขาล้มหายตายจาก การก้าวไปดักรอแล้วก็วาง positioning เนี่ยบสยเนี่ยจำเป็นนะที่ต้องพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่3เครื่องยนต์เครื่องยนต์แรกเนี่ย Product เนี่ยเป็นหัวใจของบสย นะครับบสยเองต้องดีไซน์ Product เนี่ยให้ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมาย SME เนี่ยทุกกลุ่มขณะเดียวกันเองเนี่ย Product ที่ออกแบบเนี่ย ต้องโฟกัสนะในแต่ละ supply chain นะเพราะแต่ละ supply chain เนี่ยก็จะมีกลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยเยอะนะเราเข้าไปทีเดียวเนี่ย อาจจะได้สักเป็นหมื่นราย SME เครื่องยนต์ตัวที่2เนี่ยในก็คือเรื่องของการวาง new culture ผมอยากเรียนว่าในการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย ผมได้ใช้คอนเซ็ปต์ที่เรียกว่าบสย Fast and First นะรวดเร็วรอบคอบนะเป็นที่หนึ่งในใจ SME
โอ้
รวดเร็วยังไงก็คือรวดเร็วเหมือนกับ FinTech คือโฟกัสที่ customer pain point นะ รอบคอบเนี่ยตอบโจทย์ความต้องการของ SME ในทุกมิติส่วนเครื่องยนต์ตัวที่3เนี่ยผมเรียกว่าเป็น new business model นี่สำคัญนะเป็นการสร้างและพัฒนาเนี่ยแพลตฟอร์มนะ โดยใช้ดิจิทัลเนี่ยเป็น gateway ในการเชื่อมกับสถาบันการเงิน ในการเชื่อมกับ ecosystem เพื่อให้ SME เนี่ยข้อแรกคือว่าเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงินได้ง่ายขึ้น2เองเนี่ยเขาสามารถที่จะมีโอกาสในการเรียกว่าค้าขายผ่านทาง e-marketplace ที่แต่ละ ecosystem เนี่ย เขาดำเนินการอยู่นะก็จะเป็นการขับเคลื่อนบสยในยุค next normal ครับดรวิทย์ครับ
ฟังแล้วต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเป็นการคำนึงถึงรอบด้านนะ
ใช่ครับ
ไม่ได้เอาเฉพาะตัวเราเป็นศูนย์กลางแต่รู้ว่าทางด้านของผู้ที่เขาให้สินเชื่อเป็นยังไงบ้าง ลูกค้าต้องการอะไรกันบ้างรวมถึงการผนวกเทคโนโลยีกันด้วย
ครับ
มีแนวทางมีวิสัยทัศน์ละทีนี้ต้องถามต่อไปครับว่าในแง่ของวิธีการ หรือหลักการในการที่เราจะบริหารให้มีประสิทธิภาพตาม vision ซึ่งเราได้มีการวางเอาไว้จะเป็นยังไงครับ
ครับ ผมเรียนว่าผมโฟกัสนะที่โครงสร้างพื้นฐานของบสยเนี่ยอยู่ที่4มิติด้วยกัน
อืม
ผมเรียกว่า 4P P ตัวแรกก็คือเรื่องของตัว process ต้องเน้นขบวนการที่เป็น automation
อือฮึ
นะช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ปริมาณงานด้านการค้ำประกันเนี่ยผ่านจากสถาบันการเงินเนี่ยมันหลั่งไหลเข้ามาแบบ
ครับ
เยอะมาก
แมนนวลไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้ว
manual ไม่ไหวแล้ว เพราะว่าถ้า manual เข้ามามากๆเนี่ยหนึ่งก็คือว่าเกิด error
อือฮึ
นะเกิดข้อผิดพลาดในการค้ำประกันซึ่งไม่ได้เลย
ครับ
เพราะว่าบสยเนี่ยเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเองเนี่ย
อืม
ข้อผิดพลาดนี้ต้องเรียกว่า zero สิ่งที่สำคัญในการทำ automation เนี่ยคือว่าเราต้องได้ data
อืม
จากการทำ automation เนี่ยมายึดโยงใน P ที่ 2 ก็คือ P product ทำยังไงให้ product ของเราตอบโจทย์ทุกมิติ
โอเค
โดยเอา Data จากการทำ automation มายึดโยงเข้ากับความต้องการ
ครับ
และปรับเปลี่ยนเนี่ยในแต่ละช่วงอายุที่ลูกค้าอยู่กับเรา ผมเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราเข้าไปค้ำประกัน SME เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ปี 2 ปีครับดร.วิทย์ครับ
ครับ
เราเข้าไปค้ำประกันเนี่ยเรากำลังพูดถึงลูกค้าที่อยู่กับบสยเนี่ย3 ปี 5 ปี 7 ปีหรือ 10 ปีที่เป็น maximum
โอ้
เพราะฉะนั้นเราต้องเรียกว่าเราจะบริหาร Data ยังไงหาจัดการยังไงเพื่อเอามาพัฒนาองค์กรแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น ส่วน P ตัวที่3นี่คือว่า P people
อืม
นี่สำคัญ เรามีการขับเคลื่อนโดยเอาคนเข้ามา reskill มา upskill เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับองค์กรในยุคดิจิทัลนะทั่วไปคนในองค์กรก็จะประกอบด้วยคน3
อือฮึ อืม
type อนาล็อก1กลุ่มคอมพิวเตอร์1กลุ่ม
อืม
ประมาณสัก 80 90 นะฮะยุคดิจิทัลเป็นยุคใหม่ทำให้ทั้ง3กลุ่มเขาทำงานด้วยกันได้
ครับ อือฮึ
แล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนให้กับบสยนะส่วน P ตัวสุดท้ายนี่สำคัญคือแพลตฟอร์ม
อือฮึ
บสยต้องพัฒนาแพลตฟอร์มที่เป็น digital gateway เนี่ยเชื่อมโยง 3 มิติด้วยกัน มิติที่ 1 ก็โครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ eKYC เราสามารถจะ onboard ลูกค้าเนี่ยผ่านอิเล็กทรอนิกส์ผ่านแค่สแกนหน้า ไม่จำเป็นต้องไปที่สาขาเครดิตบูโรที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เรียก eNCB อันนี้มิติที่บสยต้องเชื่อมกับโครงสร้างพื้นฐานประเทศ 2 คือเชื่อมกับโครงสร้างพื้นฐานของสถาบันการเงิน
อือฮึ
นะ3คือเชื่อมโยงกับโครงสร้างพื้นฐานของผู้ให้บริการแต่ละ ecosystem ก็จะทำให้ทั้ง 3 มิติเนี่ยเชื่อมโยงเข้าหากัน การเข้าถึงลูกค้าก็จะเป็นลักษณะที่เป็นตัวออนไลน์มากขึ้น ครับก็จะเป็นหลักการในการจะบริหารคือโฟกัสทั้ง 4P ครับ
ต้องบอกแบบนี้ครับว่ามีความรอบด้านนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำแพลตฟอร์มให้มีความเชื่อมโยงกันของทุกฝ่ายนะครับและสำคัญมากๆการใช้ Data ครับ เพื่อยังไม่มั่นใจว่า Product ที่ออกมานั้นตอบโจทย์ไหนๆ MD พูดถึงเรื่อง Product แล้วต้องแอบถามครับว่าโครงการดีๆที่กำลังจะเข็นออกมาเพื่อที่จะตอบโจทย์
ครับ
SME ซึ่งเขาอาจจะมีความท้าทายมากๆในเวลานี้
ครับ
มีโครงการอะไรดีๆมานำเสนอบ้างครับ
มาตรการปีใหม่เนี่ยสำหรับลูกค้าที่ยื่นขอกู้ผ่านสถาบันการเงินหรือว่าติดต่อเข้ามาที่ศูนย์ FA Center ของทางบสยนะฮะเราฟรีค่าดำเนินการค้ำประกัน
อืม
นะฮะนี่คือฟรีนะฮะให้ติดต่อมาภายในวันที่31มกราคมปี
อืม
2565 คือปีนี้นะฮะส่วนมาตรการที่2เนี่ยเป็นสำหรับลูกค้าของบสย.ถ้าลูกค้าของบสย.เองเนี่ยกำลังจะมีการผ่อนค่างวดของบสย.เนี่ย
ครับ
เราลดค่างวดให้ 80% นะยกอย่างถ้าเกิดว่าลูกค้าผ่อนเดือนละ
โอ้
5,000 อ่ะก็เหลือเท่าไหร่ ก็เหลือ 1,000 บาทนั่นเองต่อเดือนฉะนั้นก็
จ่ายแค่ 20% ว่างั้นเถอะ
เบาแรงขึ้นเราให้ถึง 6 เดือนนะแต่เขาขอให้รีบติดต่อทางบสย.เนี่ยเข้ามาภายในวันที่ 31 มีนาคมปีนี้นะฮะ
ครับ
ครับผมก็อยากให้รีบติดต่อเข้ามา ส่วนมาตรการอื่นก็อยากจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับจับตาดูนะแล้วผมก็จะออกมาเรื่อยๆ
แต่ย้ำได้อย่างครับว่าการใช้ Data เข้ามาการที่มี Product มี Humanware เข้ามาช่วยจะสามารถพัฒนาไปได้เยอะช่องทางในการติดต่อมีช่องทางไหนบ้างครับ
ครับ ช่องทางพื้นฐานตอนนี้นะครับเรามีสาขาของบย.เนี่ยอยู่ 11 สาขา ทั่วประเทศตามหัวเมืองหลักๆนะครับช่องทางที่เป็น ดิจิตอลนะครับกึ่งๆไม่ดิจิตอลคือโทรศัพท์
อืม
นะท่านโทรเข้ามาได้ที่หมายเลข
ครับ
02 890 9999 นะฮะส่วนช่องทางที่ 3 ก็เป็นเว็บไซต์ที่ผมได้กล่าวไว้ tcg.or.th นะครับแล้วก็ช่องทางท้ายสุดนะครับอยู่ในมือของทุกคนครับ line @doctor.tcg นะครับแล้วก็ Facebook /tcg.or.th line.doctor เนี่ยเป็นโครงการที่เราทำร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทย
อือฮึ
ในศูนย์ที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ให้ความรู้อย่างเดียวเรายังเป็น เรียกว่าคลินิกแก้หนี้
อืม
หมอหนี้
ครับ
นะเพื่อช่วย SME ที่ หาทางออกไม่เจอเรื่องของแก้ปัญหาหนี้นะเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับ
อืม
ที่เป็นอดีตรองกรรมการผู้จัดการของแบงก์ใหญ่ๆเนี่ย
อืมอืม
ซึ่งเป็นอาจารย์เป็นคุณหมอใหญ่เนี่ยนะครับเพื่อคอยให้คำแนะนำปรึกษาปัญหา
อืม
SME โดยเฉพาะปัญหาเรื่องหนี้
อืม
นะเพราะว่าตอนนี้หนี้ใน ครัวเรือนก็เติบโตขึ้นนะฮะเราจับตาเรื่องนี้อยู่ว่าทำยังไงที่เราสกัดเรื่องพวกนี้
อืม ขอบคุณมากนะครับท่านครับต้องบอกว่านั่นก็เป็นช่องทางที่เราสามารถที่จะติดต่อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อเพื่อขอรับคำปรึกษาก็ดีเพื่อที่จะรับบริการก็ดีหรือแม้กระทั่งว่าบางครั้งครับ SME บอกว่าเราต้องการคำปรึกษาให้ธุรกิจเราเดินหน้าต่อไปได้ก็สามารถติดตามได้นะครับในช่องทางเหล่านี้กันด้วยและนั่นก็เป็นภาพรวมนะครับของการพูดคุยนะครับกับท่านสิทธิกรนะครับซึ่งท่านก็เป็น MD ของทางบสย.ในวันนี้กันด้วย รู้นะครับว่าทุกคนในช่วงนี้เจอกับปัญหาความท้าทายแต่สำหรับ SME แล้วต้องไม่ลืมนะครับว่ากำลังใจสำคัญเสมออย่าเสียกำลังใจเพราะว่าอีกไม่นานท้องฟ้าก็จะเปิดและสดใสสำหรับ SME ทุกท่านด้วยวันนี้ต้องขอบคุณท่านสิทธิกรอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ